ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านลูกหลานที่รัก เมื่อวันก่อน หลวงปู่ได้เล่าเรื่องมโหสถบัณฑิต ตอนที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัต กับเจ้าเกวัฏเท่าสารพัดพิษ คิดมิดี ไม่ใช่มีร้ายนะมันคิดไม่ดีแต่ว่าคิดร้าย หวังจะทำลายอิสรภาพของคนทั้งโลก ให้เป็นแทบให้เป็นทาสของพวกมันแต่พวกเดียว และก็หลอกลวงว่าเมืองทั้งหลายจงอย่าสู้ เมื่อเรายึดได้แล้วยอมไม่สู้รบกับเรา ความตำแหน่งเป็นพระราชาก็เป็นพระราชาตามเดิม แต่ว่าเราขอทรัพย์สินนั่นหลายเป็นของเราก็แล้วกัน แล้วมันก็คิดหักหลัง จะฆ่าพระราชาทั้งหมด โดยชวนมาดื่มน้ำสาบานกัน แล้วก็จะเอายาพิษใส่ เรื่องนี้เพื่อฟังกันไปลูกหลานที่รัก ก็ไม่ต่างอะไรกับเมืองลาวกับเมืองเขมร ที่เจ้าพี่เจ้าน้องเจ้าสุภานุวงศ์ กับเจ้าอะไรนะ เจ้าสุภานุวงศ์กับเจ้าสุวรรณภูมา พระเจ้าพี่เจ้าน้องสองเจ้านี่ ก็อาศัยความโลภในความเป็นใหญ่ ทะเลาะเบาะแว้งกันเอาคนอื่นเข้ามาช่วย ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ก็หวังความไม่ใหญ่ในที่สุด คนลาวทั้งชาติ ตกเป็นทาสเขา ทรัพย์สินต่างๆเขาจะเอาอะไรก็ต้องตามใจเขา และในที่สุดเขาก็เรียกมีบรรดาคนทั้งหลายกลายเป็นทาส เขาไม่คิดว่าเป็นคนเขาคิดว่าเป็นวัตถุเขาจะใช้อะไรยังไงก็ได้ ทรัพย์สมบัติมีเท่าไรเขาก็เอาหมด อาหารเขาก็กำหนดให้กิน งานเขากำหนดให้ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอิสรภาพลูกสาวใครหลานสาวใครก็ตาม เขาก็ตั้งวิธีการขึ้นใหม่เรียกว่านอนสามัคคี อยากจะได้สตรีคนใดไปกกก็ไปกกได้นอนสามัคคีมันนอนส่องแสงเพราะแสงสว่างมั่ง หมายความเจ้าเฒ่าแก่ๆที่ชนะ เอาสาวรุ่นรุ่นเป็นนอนค้างนอนแรมด้วย ตั้งแต่อายุ13 ปีขึ้นไปใช้ได้เพราะอย่างนั้น นี่ว่าทำกันแบบสบายๆเหมือนกับคนลาว คนลาวไม่ใช่คน เป็นอันเวลาก็ดียวนก็ดีเขมรก็ดีเพ่นหนีพืชพลาดพลาดมาอยู่ประเทศไทยบ้าง ไปประเทศมาเลเซียบ้างไปอินโดนีเซียบ้างไปญี่ปุ่นบ้างไปฟิลิปปินส์บ้าง ไปอเมริกาบ้างไปกันทั่วโลก ไปกันด้วยความลำบากยากแค้นคิดว่าไปมีอิสรภาพก็พอ นี่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตเชื่อเจ้าเกวัต แต่ในเมื่อยึดได้แล้วมันรักษาสัจจะอะไรมันตั้งใจจะฆ่าคนทั้ง พระราชาทุกประเทศให้ตายให้หมด ถ้าพระราชาตายนายทหารผู้ใหญ่ตาย คนที่มีมันสมองตายหมด เหลือแต่ราษฎรธรรมดามันก็ปกครองแบบสบาย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินทั้งหลายมันก็เอาหมดคนทั้งหมดก็ต้องตกเป็นทาส ลูกหลานที่รักลัทธิประเภทนี้ เขากำลังมาประกาศในประเทศไทยลูกหลานทั้งหลายอย่าเชื่อเขานะ ว่ามันจะดีมันจะเด่นเวลานี้เราจะกินอะไรแล้วก็กินได้ เราจะกินเมื่อไรเราจะนอนเมื่อไรจะพักผ่อนเมื่อไรจะเที่ยวเตะเมื่อไรก็ได้ตามความประสงค์ ถ้าหากว่าประเทศของเราต้องตกลงไปอยู่ในเงื้อมมือของข้าศึก อย่างลาวอย่างเขมรและยวนใต้ ดูเขาเป็นตัวอย่าง เวลานี้ก็ยังมีที่ประเทศไทยก็คล้ายๆกับเมืองมิถิลามหานคร ยังเป็นอิสรภาพอยู่จุดเดียว ถ้าเราจะไปกล่าวถึง มาเลเซียหรือว่าสิงคโปร์ไม่มีความหมาย เพราะเป็นประเทศเล็กนิดเดียวถ้าประเทศไทยสลายตัวมาไหลถูกเขายึดมาไหลสองประเทศนี้ก็หมดมานั้น เราจะไปขอกำลังของสิงคโปร์หรือมาเลเซียมาช่วยเรานะหมดหวัง เพราะคนเขามีไม่กี่ล้านคนของเรามีทั้ง44ล้านคน ถ้าคน44ล้านคนไม่มีความสามัคคี ไม่ช้าของเราก็ต้องเป็นทาสเขาทั้งหมด เรามาคิดอย่างนี้ดีกว่าคิดว่าคนไทยเราเป็นไทยไม่ใช่ทาส ถ้าใครจะนำเราไปเป็นทาสเรายอมตายดีกว่า แต่การตายนี้ต้องตายอย่างคนไทย ไม่ใช่ตายอย่างทาส หมายความถ้าจะตายก็ต้องสู้กันให้ถึงตาย ก่อนที่เราจะตายต้องทำลายศัตรูให้ได้ นี่พูดกันตามมติของชาวโลกนะ แต่ฝ่ายพระเขาไม่พูดไปอย่างนั้นหรอกพระมันคนละเรื่อง พระถือเป็นกฎของกรรม แต่ว่าถ้ากรรมไม่แบมันก็ไม่แลเห็นกรรมถ้ากรรมแล้วแบมันก็แลเห็นกรรมแต่หมายความว่าถือว่ากฎของกรรมกรรมอย่างเดียวไม่ได้ พระก็มีหน้าที่ในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้คนมีความสามัคคี ให้คนมีความเข้าใจดีในความเป็นไทย ช่วยประคับประคองคนไทยด้วยกันให้มีความสามัคคี ช่วยทนุถนอมกำลังใจกันให้มีความสุข เมื่อคนที่เขามีคุณเขาใส่บาตรให้กินเขามีความทุกข์ พระก็ควรจะบอกบุญกับคนที่เขามีกิน ให้ช่วยคนที่ไม่มีจะกินคนที่มีความทุกข์ให้มีความสุขขึ้นมาเพื่อรักษาความเป็นไทยไว้มันถึงจะถูก เล่าเรื่องกันต่อไปทูตทหารที่มโหสถได้ตั้งไว้ประจำเมืองต่างๆเพื่อสืบข่าวคราวนั้นต่างก็ส่งข่าวไปถึงมโหสถว่า ท่านมโหสถบัณฑิต ขอได้โปรดทราบว่าบัดนี้พระเจ้าจุลนีพรหมทัต ผู้ครองอุตรปัญจารนคร ได้ยกกองทัพเข้ามายึดนครต่างๆได้โดยสิ้นเชิงแล้ว ขอท่านบัณฑิตอย่าได้ประมาทเพราะว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า จะต้องถูกกองทัพของพระเจ้าจุลนีพรหมทัตยกเข้ามายึดเมืองมิถิลามหานครเป็นแน่ ไม่ต้องคิดแล้วมโหสถคิดแล้ว มโหสถบัณฑิตเมื่อรับข่าวจากทูตทหารเมืองต่างๆจึงได้ส่งข่าวตอบไปว่าท่านอย่าได้วิตกเลย เรื่องนี้นะฉันเตรียมพร้อมไว้ทุกประการเรียบร้อยแล้ว ว่าแต่พวกท่านจะทำประการใด อย่าให้เขาจับได้นะจงอย่าประมาทนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเสียทีเขา เป็นอมตะมโหสถรอบคอบนี่ ถ้าประเทศเรานะ มีคนฉลาดอย่างมโหสถ แต่ว่าอย่าไปเชื่อไอ้คนฉลาดปิ้นปล้นนะ ตลบตะแลงพูดไม่มีจังหวะแจกคนพูดไม่รักษาสัจวาจา ไอ้คนประเภทนี้เขาไม่ใช่คนฉลาดเขาเรียกคนเขาเรียกอะไร คนกลับกลอก เวลานี้ประเทศเราเถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องรัฐธรรมนูญเวลานี้ที่หลวงปู่พูดนี่มันเป็นเดือนตุลาคม 2521 แต่ได้ว่าลูกหลานจะฟังอะไรในเรื่องหนึ่งเพราะเสียงนี้บันทึกไว้ ไอ้เรื่องที่จะคิดป้องกันประเทศทำไมคิดอย่างเดียวเถียงกันอย่างนั้นเถียงกันอย่างนี้รัฐธรรมนูญก็เป็นหนังสือ รัฐธรรมนูญเหมือนกับเครื่องแต่งตัวมันก็เสื้อเหมือนกันกางเกง ไอ้การปกครองการอยู่เป็นสุขจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คน เราดูกันแล้วกันคนที่เขาว่ารัฐธรรมนูญไม่ดีเนี่ยคนนี้มีประวัติเป็นประการใดมาก่อน เคยบริหารประเทศมาแล้วแต่ถ้าว่าจะทำประเทศให้ล่มจม เมื่อกลับมาติอย่างนั้นเตียนอย่างนี้ทำไมจึงไม่ดูตัวบ้าง ถ้าเขามองหน้าของเขาสักนิดเดียวว่าประวัติเดิมเนี่ยเขาสร้างความเสียหายอะไรมาบ้าง และเวลานี้มาพอเหยอปากพูดว่าไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดี หลวงปู่ว่าไม่มีความจำเป็น รัฐธรรมนูญจะเขียนยังไงก็เขียนไปแต่ขอให้คนดีซื่อสัตย์สุจริต มีความไม่ประมาทจะโมโหสถบัณฑิตใช้ปัญญาอย่างนี้ใช้ได้รัฐธรรมนูญไม่มีก็ใช้ได้ เมื่อก่อนนี้เขาปกครองกันไม่มีรัฐธรรมนูญเขายังปกครองกันมาได้ เป็นอันว่าพระเจ้าจุลนีพรหมทัตยกกองทัพไปยึดเมืองต่างๆได้แล้ว เอาละอีกคราวนี้เข้าถึงมิถิลามหานคร ใช้เวลา7 ปี 7 เดือนกับ 7 วัน แม้ที่นักเล่นหวยจะไปล่อ777เท่านั้นกินหมด ก็ได้รัฐ ได้ อะไรนะ ได้รัฐยสมบัติ อย่างนี้ลูกหลานฟังไม่รู้เรื่อง ได้ทั้งเมืองได้ทั้งสมบัติในเมืองนั้นๆทั้งหมด เว้นไม่แต่กรุงมิถิลามหานคร ยังไม่ได้ยกทัพไปยึด จึงปรึกษากับเกวัตปุโรหิตว่า ท่านปุโรหิต บัดนี้เรายึดพระนครต่างๆไว้ได้หมดแล้ว ยังเหลือกรุงมิถิลามหานครอีกเมืองเดียวเท่านั้น เราเห็นว่าควรจะยกกองทัพไปยึดพระนครของพระเจ้าวิเทหราชณกรุงมิถิลาอีกท่านจะเห็นเป็นประการใด ความจริงในยึดมาได้ทั้ง100 เมืองแล้วนะ อีกเมืองเดียวที่เมืองกล้วยเหมือนกับเมืองไทยเนี่ยเขายึดกันมารอบๆเหมือนเมืองเราเมืองเดียว สมัยรัชกาลที่ 5อังกฤษกับฝรั่งเศสยึดได้รอบ เขตในประเทศของเรา เรายอมเสียเนื้อเสียหนังไปนิดหน่อยเรียกว่ายอมเสียอวัยวะดีกว่าเสียชีวิต เราก็ตั้งตัวเป็นอิสรภาพเป็นเอกราชไปได้ ดูที่ว่าเกวัตจะทำยังไงต่อไป เกวัตปุโรหิตกล่าวทูลคัดค้าน คันว่าข้าแต่พระมหาราชเจ้าการที่จะยกกองทัพไปตีเมืองมิถิลานั้นเห็นจะหนักอยู่ ฉลาดเหมือนกัน ฉลาดเหมือนกันแต่ฉลาดไม่นักไม่เก่งนัก เพราะว่าในเมืองนั้นมีคนสำคัญอยู่คนหนึ่งคือมโหสถ เห็นไหม ถ้ามีคนฉลาดเนี่ยถึงแม้ว่ามีอำนาจมากมีกำลังมากเขาก็ไม่กล้า ในเมืองเรานี่มันฉลาดทุกคนฉลาดแกมโกง คนที่ฉลาดดีๆเขามีคนทำดีอาบเหงื่อต่างน้ำงานบริหารก็ดีเข้าถึงประชาชน แต่พวกทรชนคนชั่วมันก็ด่าว่า ตำหนิติเตียน แปลกไอ้เวลาที่ตัวบริหารประเทศชาติจะชิบหายมันอะไรยังไงไม่ได้คำนึงถึง ขออย่างเดียวให้ตัวร่ำรวยเท่านั้น นี่พูดเมื่อสมัยหลายร้อยปีมาแล้วนะ แต่ว่าสมัยประชาธิปไตยนี้เขาคงจะดีหลวงปู่เป็นพระเสร็จแล้วไม่ได้สนใจเรื่องการเมือง เป็นอันว่าก็บอกว่ามโหสถบัณฑิตนี่ไม่แน่ไว้ใจไม่ได้คนนี้เก่ง คือว่าเป็นบัณฑิตคือเป็นคนที่ฉลาดประจำพระราชสำนักเป็นคนมีความรู้ แล้วก็ฉลาดอุบายเป็นอย่างยิ่งอีกประการหนึ่ง ราชสมบัติในมิถิลานามหานครก็มีเพียงเล็กน้อย ไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องเสียกำลังในการรบครั้งนี้ แม้จะได้ราชสมบัติมาข้าพระพุทธเจ้าเห็นได้กล่าวว่า ไม่ควรจะยกกองทัพไปยึดเมืองมิถิลามหานครตามเหตุผลที่กราบทูลมาแล้วพระเจ้าค่ะ นี่เขาจะเล่นอุบายไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมือก็ด้วยคาถา เขารู้ว่ามโหสถบัณฑิตเป็นคนฉลาด กองทัพถึงแม้ว่าจะใหญ่โตมหาศาลแต่ว่าถ้าเมืองนั้นเขาสามัคคีกัน แล้วก็มีคนฉลาดเป็นผู้บัญชาการ จะทำยังไงมันก็ไม่สำเร็จมีทางเดียวคือแพ้ เหมือนกับนายทหารของเราคนหนึ่งในสมัยที่ไปรบประเทศใกล้เคียง สมัยนั้นเป็นผู้บังคับการกรมผสม ปะทะกับข้าศึกระหว่างกรมต่อกรม รบกันอยู่ได้3 วันยังไม่สามารถจะชนะข้าศึกได้เด็ดขาด แต่ว่าทหารของเราสามารถสังหารข้าศึกได้มากมาย วันที่4ต่อไปผู้บังคับการกรมคิดว่าจะต้องทำลายข้าศึกให้หมดกรม จึงได้ใช้กลยุทธ์เพียงแค่วันเดียวปรากฏว่าข้าศึกไม่เหลือเลยตายหมดทั้งกรม นี่คนดีของเรามีอยู่แต่ถ้าว่าคนในประเทศไทย ที่มีความเป็นใหญ่เขารู้จักคนดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คนดีมีความรู้คนดีที่มีความสามารถคนดีที่มีความฉลาดในประเทศไทยนี่มีเยอะ ไม่ใช่มีแต่เจ้าโง่ดึกดำบรรพ์คิดทะเยอทะยานอยากเป็นใหญ่ แต่เวลาที่ บริหารประเทศไปบ้านเมืองจะชิบหายบรรลัยยังไงก็ช่าง คนประเภทนี้เขามองกัน แต่ว่าคนดี มีความสามารถมีความฉลาดทั้งในการทหารและการเมือง คนประเภทนี้ไม่ค่อยจะมีใครมอง ถ้าคนประเภทนี้โผล่ขึ้นมาเขาก็หาว่าเป็นเผด็จการบ้างละเป็นอะไรต่ออะไรบ้างละ ให้การปกครองแม้แต่เป็นประชาธิปไตยมันก็เป็นเผด็จการ คือว่าถือพวกมากถ้าพวกไม่มากก็จ้างเขาเอาเงินของชาติเอาเงินภาษีอากรของราษฎรไปจ้าง คนให้ช่วยยกมือมันก็เผด็จการนั่นแหละ แต่ว่าเป็นการเผด็จการแบบการจ้าง อ๋อนี่มันเรื่องของการเมืองจะไปยุ่งเลยแต่บอกให้ลูกหลานฟัง เขายกมือทีราคาเท่าไหร่ พระราชบัญญัติสำคัญสำคัญเขาตีราคามือกัน ให้เท่านั้นก็ยกมือฝ่ายที่เสียไม่ได้เสียเงินกระเป๋าของตัวเองเป็นเสียเงินของพวกเรา เอาเงินของเราจ่ายเพื่ออำนาจของเขามันจะมีประโยชน์อะไร อย่างนี้ถ้าเป็นเผด็จการเสียจริงๆยังดีกว่าไม่ต้องเปลืองเงินมากมาย อย่างสมัยจอมพลสฤษดิ์บริหารประเทศใครๆเขาว่าท่านไม่ดี แต่เวลานั้นปรากฏว่าประเทศชาติก็รุ่งเรือง เงินก็อุ่นหนาฝาคั่ง ความสงบสุขก็มีมาก คนที่เขาว่าไม่ดีไม่ดีนะไอ้คนดีทำได้อย่างเขาหรือเปล่าก็เปล่า เราคุยกันต่อไปท่านกล่าวว่า บรรดาพระราชาเมืองต่างๆที่ถูกยึดตัวมาอยู่ในที่นั้นโดยต่างก็สนับสนุนที่ให้ยกกองทัพไปยึดราชสมบัติ ในกรุงมิถิลา เมื่อได้แล้วจะได้ทำพิธีดื่มน้ำชัยบาลฉลองชัยชนะสักที ความจริงมันก็เมืองก็จ้อยร่อยเท่านี้ตีเมื่อไรก็ได้ เราตั้งร้อยเมืองนี่มันเมืองเดียวนี่ เกวัตปุโรหิตก็ยังทูลยืนยันห้ามปรามไม่ยอมให้ยกทัพไปยึด หมายบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไอ้กรุงมิถิลามหานครไม่ได้ ถ้าเรายึดเขาก็ไม่แน่ว่าเราจะยึดเขาหรือว่าเขาจะยึดเรา ที่ตอนนี้ตามข้อเรื่องท่านบอกว่าทำลายพิธีดื่มชัยบาล ท่านกล่าวว่าพระเจ้าจุลนีทรงเห็นด้วยกับปุโรหิต ที่จะไม่ยกกองทัพเข้าไปยึดกรุงเมืองกรุงมิถิลา จึงได้พากันปรึกษากับปุโรหิตว่าไอ้นี่เราจะทำยังไงต่อไป เมื่อตีเมืองต่างๆนี้แล้วสมความตามที่เราปรารถนา ที่เราตั้งใจไว้นี้ ท่านเกวัตปุโรหิตจึงกราบทูลว่าขอเดชะ ควรเตรียมพิธีดื่มน้ำชัยบาลสังหารพระราชาพวกนี้ให้หมดอันไม่เอาเขาแล้วสิมันนะ เจ้าจอมเกเจ้าเท่าสารพัดพิษที่มันเอาเขาแล้ว พระเจ้าจุลนีจึงได้ทรงมอบให้ปุโรหิตเป็นผู้จัดทำพิธีดื่มน้ำชัยบาล ปุโรหิตจึงได้ตกแต่งพระราชอุทยาน และให้ราชเสวก เตรียมสุราไว้ประมาณ 1,000 ไห ตลอดจนของบริโภคให้จัดไว้อย่างพร้อมเพรียงหมายเพียงพอ บรรดาทูตทหารก็มโหสถที่ตั้งไว้ก็ส่งข่าวการเตรียมดื่มน้ำชัยบาลของพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ให้มโหสถทราบ มโหสถก็ยังได้ทราบจากนกแก้วแสนรู้ว่าสุราที่เตรียมไว้นั้น เจือยาพิษลงไปด้วย เพื่อทำลายพระราชาทั้ง101พระองค์ มโหสถจึงกำชับทูตว่า ถ้าหากทราบวันที่จะทำพิธีดื่มสุราแน่นอนเมื่อไหร่ ขอให้ส่งข่าวไปให้ทราบ ทูตเมื่อทราบความกำหนดวันแน่นอนแล้วจึงได้ส่งข่าวไปให้มโหสถทราบ สำหรับมโหสถดำริว่าเราควรจะเป็นที่พึ่งของพระราชาทั้งหลายเหล่านั้นเห็นไหม พระราชาต่างๆในความจริงต้องการจะยึดเมืองมิถิลามหานคร แต่ได้ว่าบัณฑิต คือมโหสถกลับมีความเมตตาปราณี หวังจะช่วยพระราชาทั้งหลายนี้ให้พ้นภัย ท่านคิดว่าเราจะควรจะช่วยพระราชาทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ควรที่ต้องมาสิ้นพระชนเพราะเหตุเพียงเท่านี้เลย เมื่อดำริดังนี้แล้วจึงได้เรียกทหารที่เป็นสหชาติ1,000 คนคำว่าสหชาติเนี่ยเพื่อนเกิดร่วมกัน ที่พ่อเลี้ยงไว้นะเกิดวันเดียวกัน เขาเรียกสหชาติสหแปลร่วมหรือว่ากลับนะ เกิดร่วมวันเดียวกันมา1,000 คนเข้ามาประชุม แล้วก็แจ้งว่าสหายที่รักทั้งหลาย เราขอร้องให้พวกท่านได้ช่วยทำประโยชน์สำคัญทุกอย่างหนึ่ง หวังว่าพวกท่านคงจะร่วมมือในการนี้เป็นอย่างดี บรรดาทหารทั้งหลายก็ถามว่าท่านบัณฑิตจะให้พวกข้าพเจ้าทำอะไร ขอให้ท่านจงบัญชามาเถิดพวกเราพร้อมที่จะทำตามทุกอย่าง นี่แต่ความพร้อมเพรียงมันมีแค่อย่างเดียวมากน้อยไม่สำคัญ คนถ้ามีความสามัคคีมีความสามารถมีความฉลาดคนน้อยก็ชนะคนมากได้ ฟังต่อไป ท่านมโหสถจึงบอกว่าเราขอบใจพวกท่านมาก กิจที่จะขอร้องนี้พวกท่านให้ท่านทำก็คือ เราได้ทราบจากสายลับของเราส่งข่าวมาว่าพระเจ้าจุลนีพมทัต แห่งอุตรปัญจารนครได้ตกแต่งพระราชอุทยาน เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำพิธีดื่มน้ำชัยบาล เตรียมสุราประมาณ1,000 ไหให้พระราชา101นครดื่ม ในวันนั้นพวกท่านยอมพากันไปที่พระราชอุทยานของพระเจ้าจุลนี ทำลายพิธีดื่มน้ำชัยบาลเสีย โดยหาเรื่องเถียงกันทะเลาะกันกับพวกข้าราชการ ที่มาเตรียมการอยู่ในพิธีนั้น แล้วก็ส่งเสียงโห่ร้องอาละวาด ทุบตีไหสุราให้หมดตลอดจนกระทั่ง ของบริโภคก็ช่วยกันเอาไปเททิ้งเสียหมด อย่าให้นำมาบริโภคได้ เสร็จแล้วให้ส่งสัญญาณรวมพวกโดยเร็ว เมื่อพร้อมกันแล้วก็ให้ประกาศขึ้นว่าพวกเรา น่ะ เป็นทหารของมโหสถบัณฑิตแห่งเมืองกรุงมิถิลามหานคร หากใครกล้า ไม่กลัวตาย ก็จงเข้ามาจับพวกเรา เสร็จแล้วก็เดินกลับมาอย่างเป็นระเบียบ นี่ละกิจที่เราขอร้องให้พวกท่านทำให้พวกท่านทำไม่เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่คนพันคนนะ เข้าไปทำลายพิธีกรรมคนนับเป็นล้านล้านคนต้องคิด นี่ต้องคิด ก็พระราชา101 คนเนี่ย จะต้องมีลูกน้องไม่น้อยกว่า200-300 คน ลองคิดดู แล้วกองทหารของพระเจ้าจุลนีอีกเท่าไหร่ แต่ดูต่อไปว่าคนแค่พันคน จะไปขู่เข็ญคนที่มีกำลังมากกว่าเขาจะกลัวหรือไม่กลัวฟังต่อไปนะ เมื่อทหารพันคนรับบัญชาแล้ว ต่างก็ทำความเคารพมโหสถ แยกกันไปเตรียมอาวุธนัดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง และจึงได้เดินทางออกจากกรุงมิถิลา มุ่งไปสู่พระราชอุทยานของพระเจ้าจุลนี เห็นเศวตฉัตรของพระราชา101พระนครยกขึ้นเป็นแถว เห็นไหสุราและของบริโภคตั้งอยู่เรียงราย จึงตรงเข้าไปบรรดาข้าราชการที่ควบคุมอยู่ที่นั้นก็ห้าม ตอนนี้อย่าเข้ามานะเขาจะเลี้ยงพระราชากัน แต่บรรดาทหารคนนั้นก็ไม่ยอม ให้ทหารเหล่านั้น หมายความทหารของเขาก็ไม่ยอมให้ทหารมโหสถเข้าไป ถ้าเกิดเถียงทะเลาะกันเป็นการใหญ่ ทหารพันคนก็โห่ร้องทุบตีไหสุราของบริโภค จนหาดีไม่ได้เสร็จแล้วก็ประกาศให้รู้ว่าพวกตนเป็นทหารของมโหสถบัณฑิตโอ้โหเอาแล้ว โอ้นี่ท่านทั้งหลายจงทราบว่าเราคือทหารของมโหสถบัณฑิต ที่จะมาปราบปรามคนทุจริตคิดฆ่าพระราชาทั้ง101พระองค์ จงทราบว่าความประสงค์ของท่านมันไม่ใช่ความลับ พวกเราอยู่ถึงกรุงมิถิลามหานครยังทราบความย่อย้อนของเจ้าเกวัฏกับพระเจ้าพรหมณีจุลนีพรหมทัต แน่แม่ จึงได้พา ต่างพามา ต่างยกพวกมากำจัดคนพาลสันดานหยาบ ที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตไร้สัจธรรม ของคนดี การที่ประกาศตนว่าเป็นมิตรไมตรีซึ่งกันและกันนั้นมันเป็นวิธีหลอกลวงเท่านั้น พวกเราเป็นทหารของกรุงมิถิลามหานคร มีมโหสถบัณฑิตเป็นจอมทัพ เราทำงานเสร็จแล้วขอลากลับสวัสดีเพื่อนแล้วเขาก็เดินพากันกลับ และเวลาครึ่งนาที ได้ความตามหนังสือในตอนนี้ว่า เมื่อทราบความทราบถึงพระเจ้าจุลนีพรหมทัตก็ทรงพระวิโรธโกรธมาก ที่ถูกทหารแห่งกรุงมิถิลามหานครมาทำลายพิธีของพระองค์ แล้วก็ทำให้สุราที่เจือวิทยาพิษประกอบไว้เสียไปหมด และการที่จะฆ่าพระราชาทั้ง101พระนครก็ต้องเสียพิธีไปต้องเสียพิธีไป อรบรรดาลูกหลานทั้งหลายที่รัก ต่อแต่นั้นไปพระเจ้าจุลนีพรหมทัตจะทำเป็นประการใดต่อไปเอาไว้ฟังกันวันหน้านะ เพราะว่าวันนี้มาหมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่น่ารักทุกคนสวัสดี